แม่จ๋า
จ๋าจ๋า
เรื่องพี่จิ๋วดีอ่ะแปลว่าต้องบอกว่าเราให้ได้แต่ให้ได้อยู่แต่ห้า
แต่ห้ามอะไรนะ
ให้ได้แต่ห้า
ห้ามดิ้น
ห้ามดิ้น
ใช่
พยาบาลบอกให้เธอว่าร้องไห้ได้แต่ห้ามดิ้นเดี๋ยวเข็มหัก
ใช่
ถูกไหมคะ
ชื่อ
ถูกและเอเธอร์ร้องไหม
แม่ครับ
ไม่เยอะเลย
หรอแล้วดิ้นไหม
ไม่ดี
หรอแล้วเจ็บไหมลูกเวลาโดนฉีด
ไม่ไม่เจ็บเบียร์เบียร์เจ็บนิดเดียวอ่ะ
เจ็บนิดเดียว
เจ็บนิดเดียวแต่ไม่เจ็บอยู่
บอกแม่ไปว่าร้อง
อ
กูเล่กูเล่บ้า
ื ม
แต่ห้ามดิ้น
ซ่าซ่ากูเล่กูเล่บ้าซ่าซ่า
ร้องไห้ได้บอกแม่ว่าร้องไห้ได้ถ้าแต่ห้ามดิ้นเดี๋ยวเข็มหัก
ร้องไห้ได้ถ้าเตะแต่ห้าเดียวตีห้า
ปิดกล้องพ่อ
แล้วเธอเจ็บไหมตอนเธอฉีดวัคซีน
ไม่เตะเลย
หรอ
เตะแค่นิดเดียวแต่ไม่เตะอยู่
หรอเจ็บนิดเดียว
ใช่
เจ็บนิดเดียวแค่ไหนอะลูกเหมือนอะไรเหมือนอะไร
นิดเดียวเลยแบบนี้เตะ
มดกัด
แค่ นิดเดียวเลยแค่นี้
แล้ววัคซีนจำเป็นไหมเธอต้องฉีดไหมคะ
แล้วที แล้วทีทำไมอ่ะ
ขอให้โปเลียวขึ้น
อ่าแล้วเธอไปฉีดทำไมล่ะ
ลง พี่ขอให้โปเลียวขึ้นให้ดู
แต่แต่แต่หนูจีบที่บอตาโทวีอ่ะ
ลงด้วย
อ๋อเอเธอยังไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดค่ะ
เอายัง โฮเล่ โฮเล่ บอก
เพราะว่าวัคซีนป้องกันโควิดยังไม่มีของเด็กเลย แม่ฉีดคนเดียวกับป๊าป๊า
อีกรอบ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 
ทำไมหนูไม่ได้ดีอ่ะ
ก็มันยังไม่มีของเด็กอะค่ะ
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวมา
เอ๊ะ เอ๊ะตอนนี้หนูที่มาที่อะไรอ่ะ
อีกรอบแล้วอีกแล้ว
ที่เธอไปฉีดอะเหรอคะ
ใช่
ก็พวกไข้หวัดใหญ่ ไอ พี ดี สมองอักเสบ อีสุอีใส อะไรแบบนี้ค่ะ
อีสุไอ้สาย
หัดเยอรมันคางคูมเธอฉีดทุกอันเลย
ให้มันทางครู
ใช่ เธอมีอะไรแม่ให้เธอฉีดหมดเลย
เอ๊ะเชื่อมีอะไรเหรอ
ไม่หมายถึงว่ามีวัคซีนอะไร แม่ก็ฉีดให้เธอหมดเลยไง
แม่ดีให้หนูทำไมอ่ะ
ยก
อ้าวก็แม่เป็นห่วงหนูไงลูกแม่รักหนูนะ
ยกเว้นแค่โควิด
แม่เป็นตัวหนูว่าอะไร
ก็เพราะหนูเป็นลูกแม่ไงลูก แม่รักหนูนะเธอ
อีสุอีสาย
แม่ หนูบอกว่า
อี
แม่รักหนูเพราะว่าแม่รักหนูไงแม่รักหนูแบบไม่มีข้อแม้เลย
สุสาย
แม่ยังไม่มีโทเมตา
แม่รักหนูแบบไม่มีข้อแม้ไงแม่รักหนูเพราะว่าแม่รักหนูไง
แม่หนูบอกว่าแม่ไม่อยากรักหนู
พ่อจ๋าเลือกพ่อหลัง
แล้วเธอทำไมถึงรักแม่ล่ะ
เหรอ ก็หนูรักแม่
พ่อจ๋า
ว่าวูทอพาดูถูในโทวี
อะไรนะ
เหลือแม่เจ้าทอพาดูถูในโทวี
หนูรักแม่เท่าท้องฟ้าสูงสุดในโควิด
ใช่ ใช่
รักแม่ฟังฟ้าสูง
ไปเอามาจากไหน
เต้าว่าจะทอพาดูถูในโลก
นี่คืออะไรอะ
สูงสุดในโลกเลย
ใช่
อื อ
เอาโทษมาจากตัวผา
โควิดมาจากท้องฟ้า
ใช่
ฮูเล่ฮูเล่
อ่า
บับยูซูฮูเล่ฮูเล่
<laughs> ตลกอะตี
เมื่อหนูเมื่อหนูไม่หนูหนูเมื่อหนูหายไปแล้ว
มือหายไปแล้ว
ใช่เนี่ย
บับซูซู
เมื่อเอ มือหนูหาย
ฮูเล่ฮูเล่บับซูซู
บ๊ายบายหิวยัง
ยายหิวแล้วบ๊ายบาย
หิวยังคะ
หิวแล้ว
แม่
หิวแล้วกินอะไรดี
บาย
ถ่าย